สวัสดีค่ะ เมย์จาก Thailand Pool Table นะคะ Where to play Pool วันนี้เราจะมาแนะนำร้านที่อยู่แถบชานเมือง และนั่นก็คือร้าน The Lansaka นั่นเองค่ะ ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกและความชิล ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับกีฬาตัวยง หรือแค่อยากหาที่นั่งเล่นกับเพื่อนๆ ที่นี่มีทีวีจอใหญ่ ถ่ายทอดสดกีฬาให้คุณได้เชียร์กันแบบจุใจ มาแทงพูลกันแบบม่วนจอย หรือจะมาลิ้มลองเมนูเครื่องดื่ม และอาหารมื้อสุดพิเศษ ที่จะทำให้คุณฟินจนลืมเวลาไปเลยค่ะ ร้าน The Lansaka ตั้งอยู่ในอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการนัดหมายที่แสนพิเศษ การตกแต่งของร้านมีสไตล์โมเดิร์นผสมกับลอฟท์แบบลงตัวในบรรยากาศสุดเก๋ไก๋ และในขณะเดียวกันก็ยังคงกลิ่นอายของธรรมชาติ โดยใช้วัสดุไม้และอิฐทำให้พื้นที่มีความโปร่งสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนหลังจากเลิกงานที่เหน็ดเหนื่อยค่ะ ร้านยังมีโต๊ะพูลจากแบรนด์วอลลี่รุ่น ZD7 ขนาด 7 ฟุตจำนวน 1 ตัวที่เป็นระบบหยอดเหรียญ นับเป็นโต๊ะพูลที่ดีที่สุดที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ การมีโต๊ะพูลในร้านทำให้เป็นจุดสนใจของลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการ และยังกลายเป็นจุดนัดพบสุดฮิตสำหรับลูกค้า เพื่อมารวมตัวเล่นพูลสร้างมิตรภาพในบรรยากาศชิลๆที่ทุกคนสามารถมาร่วมสร้างความทรงจำได้ตลอดเวลาค่ะ ค่าบริการพูลของที่นี่นะคะ อยู่ที่เกมละ 20 บาทค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่ร้าน The Lansaka ที่นี่นะคะไม่เพียงแต่มีบรรยากาศที่ดีนะคะ แต่ยังมีเมนูเครื่องดื่มและอาหารที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ เบียร์เริ่มต้นที่ 110 บาท แอลกอฮอล์เริ่มต้นที่ 550 บาทค่ะ และเมนูเด็ดที่นี่นะคะก็คือขาหมูเยอรมันและกระพงสองใจค่ะ The Lansaka นะคะ เปิดเวลา 5 โมงเย็นจนถึงตีหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ ที่ร้านยังมีดนตรีสดในทุกๆวัน ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มค่ะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook ของทางร้านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ